สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับ และท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับครูเต้นะครับจะมาสอนในวิชาศิลปะนะครับ หรือว่าทัศนศิลป์นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสีกันครับผม ก่อนอื่นนะครับครูจะมีรูปให้นักเรียนดูนะครับ อ่านักเรียนนะครับเห็นสีอะไรบ้างครับในรูปนี้นะครับ สีส่วนใหญ่นะครับในภาพนี้นะครับก็จะเป็นสีเขียวนะครับ สีฟ้านะครับ สีเหลืองนะครับ จะให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็สบายตานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันครับ ภาพนี้นะครับจะเป็นภาพเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านในสมัยก่อนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสีสันต่างๆ มากมายหลายสีนะครับ แสดงให้เห็นถึงความวุ่นวายนะครับ แล้วก็ความตื่นเต้นนะครับ แล้วก็การรวมตัวกันของชาวบ้านแต่ละบ้านนะครับ ให้เกิดความสนุกสนานนะครับ หรือว่าเกิดกิจการทำงานต่างๆนะครับ ทีนี้ครับ เราดูรูปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสีนะครับเกิดจากอะไรนะครับ แล้วที่มาของสีเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับทำยังไงเราถึงจะได้สีสันต่างๆ เกิดขึ้นมาได้นะครับ อันดับแรกนะครับ สีนะครับเกิดจากแสงนะครับที่มากระทบวัตถุนะครับ แล้วสะท้อนตาของเรานะครับ ให้เห็นเป็นสีต่างๆ มากมายหลายสีนะครับ โดยที่เราจะสามารถพบเจอสีได้ในทั้งในธรรมชาตินะครับ สิ่งแวดล้อมและงานศิลปะนะครับ หรือว่างานทัศนศิลป์นั่นเองนะครับ ซึ่งสีนะครับจะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของมนุษย์เป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะให้แสดงความรู้สึกเป็นความโกรธความรักนะครับ หรือว่าความสนุกสนานนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรสีกันนะครับ ว่าสีเนี่ยแต่ละสีเนี่ยเกิดจากอะไรและเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ สีนะครับเกิดจากการผสมกันนะครับ เป็นคู่สีนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่แม่สีทั้งหมดสามสีนะครับ นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่ามีมีสีอะไรบ้างแม่สีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ต่อกันนะครับ เรานำสามสีนะครับมาผสมกันนะครับ แล้วเกิดเป็นสีใหม่ขึ้นมาจนครบวงจรทั้งหมด สิบสอง สี นักเรียนดูในรูปได้เลยนะครับ นี่คือ สิบสอง สีนะครับ ซึ่งจะมีการแบ่งขั้นตอนออกเป็น สาม ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละขั้นตอนเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือแม่สีนะครับ สามสีนี้นะครับ เขาจะเรียกว่าแม่สีนะครับ ประกอบไปด้วยสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินนะครับทำไมเขาถึงเรียกว่าแม่สีนะครับ แม่สีนะครับเป็นสีที่ไม่สามารถผสมขึ้นเองได้นะครับ ไม่ว่าเราจะนำสีอะไรก็แล้วแต่มาผสมกัน จะไม่เกิดเป็นแม่สีนะครับ เขาจึงเรียกว่าแม่สีนั่นเองนะครับ อยู่ในสีขั้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ เราจะนำแม่สีสามสีเนี้ยมาผสมกันนะครับ ให้เกิดเป็นสีขั้นที่สองนั่นเองนะครับ การเกิดสีขั้นที่สองนะครับ ก็คือการนำสีแม่สีเนี่ยสามสีนะครับ มาผสมกันนะครับ อย่างเช่น สีเหลืองนะครับ มาผสมกับสีแดง ก็จะได้เป็นสีส้มนะครับ สีแดงผสมกับสีน้ำเงิน ก็จะกลายเป็นสีม่วงนะครับ สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงิน ก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ สีส้ม สีม่วง สีเขียว สามสีนี้นะครับ คือสีขั้นที่สองที่เกิดจากการผสมกันระหว่างแม่สีนะครับ ต่อไปครับเป็นสีขั้นที่สาม สีขั้นที่สามนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดหกสีนะครับ เป็นการนำสีขั้นที่หนึ่งหรือว่าแม่สีนะครับ ผสมกับสีขั้นที่สองนะครับ เกิดขึ้นมาอีกทั้งหมดหกสีนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสีเหลืองผสมกับสีส้มนะครับ ก็จะได้เป็นสีส้มเหลืองนะครับ สีส้มผสมกับสีแดงนะครับ ก็จะได้เป็นสีส้มแดงนะครับ สีแดงผสมกับสีม่วงนะครับ ก็จะได้เป็นสีม่วงแดงนะครับ สีม่วงผสมกับสีน้ำเงินนะครับ ก็จะได้เป็นม่วงน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินผสมกับสีเขียวนะครับ ก็จะได้เป็นสีเขียวน้ำเงินนะครับ และสุดท้ายนะครับ สีเขียวผสมกับสีเหลืองนะครับ ก็ได้เป็นสีเขียวเหลืองนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนะครับ สิบสอง สีนะครับ เขาจะเรียกว่าวงจรสีหรือว่าวงจรสีธรรมชาตินั่นเองนะครับ จะประกอบด้วยทั้งหมด สิบสอง สีที่ครูกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสีแต่ละสีเนี่ยให้ความรู้สึกอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ สีนะครับมีอิทธิพลต่อความรู้สึกมนุษย์นะครับ อีกทั้งยังมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกนะครับว่าสีแต่ละสีให้ความรู้สึกอย่างไรนะครับ สีแรกนะครับ สีเหลือง สีเหลืองนะครับ จะให้ความรู้สึกที่สดใสร่าเริงนะครับ สีแดงนะครับ จะให้ความรู้สึกที่รุนแรงนะครับ มีความร้อนแรงนะครับ เหมือนดวงอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะครับ สีส้มนะครับ จะให้ความรู้สึกที่ร่าเริงกระฉับกระเฉงนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ให้ความรู้สึกสงบหรือว่าเศร้านั่นเองนะครับ สีม่วงนะครับ จะให้ความรู้สึกที่หรูหราหรือว่าลึกลับนั่นเองนะครับ สีเขียวนะครับ ให้ความรู้สึกที่มีการเจริญเติบโตมั่นคงสบายตานั่นเองนะครับ ต่อไปครับนี่คือใบงานนะครับครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมหนึ่งอย่างนะครับ นั่นคือการระบายสีนะครับ โดยใช้วิธีการไล่สีนะครับ ลงในช่องให้สวยงามนะครับ เดี๋ยวครูจะมีวิดีโอวิธีการไล่สีให้นักเรียนดูนะครับ และให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติตามในคลิปวิดีโอนะครับ จะได้ผลงานที่สวยงามออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันเลยครับ
วันนี้เราจะมาฝึกการระบายสีแบบไล่สีกันนั่นเองค่ะ
ครับ
จริงๆเทคนิคการระบายสีไม้ก็มีมากมายเลยใช่ไหมคะคุณอาร์ต
ใช่ครับระบายได้หลากหลายแบบเลยครับ
อ่า
แต่ผมอาจเชื่อว่านักเรียนชั้นป สาม น่าจะเคยใช้สีไม้กันบ่อยครั้งใช่ไหมครับ และนักเรียนทราบหรือไม่ว่าสีไม้เนี่ยมีวิธีการระบายที่หลากหลายใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะคุณอาร์ต เทคนิคการไล่สีก็เป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะที่ ส่วนใหญ่คนจะนิยมใช้ใช่ไหมคะคุณอาร์ต
ใช่ครับ
ทำไม่ยากแล้วก็สวยงามด้วยนั่นเองค่ะ เราจะมาเริ่มจากการเลือกสีกันก่อนใช่ไหมคะคุณอาร์ต
ครับ เราต้องเริ่มจากสีอะไรครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะการการเลือกสีนะคะคุณอาร์ตวันนี้เนื่องจากเราทำการไล่สีนะคะการไล่สีก็คือการไล่น้ำหนักของสีค่ะคุณอาร์ตไล่น้ำหนักจากอ่อนกลางแล้วก็เข้มค่ะไล่น้ำหนักจากอ่อนไปเข้มนั่นเองอ่าไม่ใช่การไล่ชิวๆออกไปใช่ไหมคะคุณอาร์ตไม่ใช่ค่ะอ่าเป็นการไล่สีจากน้ำหนักอ่อนไปน้ำหนักเข้มนั่นเองค่ะอ่า
อืม อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับ คือการไล่ค่าน้ำหนักสีนักเรียนปลายทางทราบไหมครับว่าสีแต่ละสีเนี่ยเขามีค่าน้ำหนักสีของเขานะครับไม่ได้มีแค่เพียงสีสีเดียวนะครับมีความเข้มกลางแล้วก็อ่อนครับระดับแบบนี้เรียกว่าค่าน้ำหนักของสีครับ
ถูกต้องแล้วค่ะเราจะมาเริ่มจากตัวอย่างสีแรกเลยดีกว่าค่ะคุณอาร์ตเดี๋ยวคุณตูนจะลองไล่น้ำหนักเลือกมาสามสีค่ะคุณอาร์ตสีที่มีน้ำหนักเข้มน้ำหนักกลางแล้วก็น้ำหนักอ่อนนั่นเองค่ะคุณตูนจะเลือกเอา
ครับ อืม
สีส้มแดงเป็นน้ำหนักเข้มสุดค่ะ
ต้องเป็นสีใกล้เคียงกันด้วยใช่ไหมครับคุณตูน
ถูกต้องแล้วค่ะเวลาเลือกก็จะเลือกสีที่ใกล้เคียงกันนั่นเองค่ะ
เอ๊ะนักเรียนปลายทางรู้จักสีใกล้เคียงหรือเปล่าครับ สีใกล้เคียงหมายถึงสีที่คล้ายๆกันครับอ่ายกตัวอย่างเช่นสีฟ้าใกล้เคียงกับสีอะไรครับ อ่าสีน้ำเงินใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
สีชมพูใกล้เคียงกับสีอะไรครับ
สีแดงนั่นเองค่ะ
อ่าสีแดงหรือว่าอาจจะเป็นสีม่วงก็ได้ใช่ไหมครับสีเหลืองใกล้เคียงกับสีอะไรครับ
สีส้มค่ะ
อ่าสีส้มครับหรือเหลืองกับเขียวอ่อนก็ได้ครับ
ใช่แล้วค่ะเรา
อ่านี่คือตัวอย่างของสีใกล้เคียงครับคุณตูน
ใช่ค่ะเราเลือกจากสีใกล้เคียงใช่ไหมคะคุณอาร์ตดูที่มีน้ำหนักสีที่แตกต่างกันนะคะอย่างคุณตูนเลือกมาสามสีนี้ใช่ไหมคะคุณอาร์ต
ครับ
ก็จะเห็นว่าสีส้มแดงแบบนี้นะคะเป็นสีที่มีน้ำหนักเข้มสุดนะคะ
ครับ เข้มที่สุดครับ
สีส้มอันนี้ค่ะจะเป็นสีที่มีน้ำหนักกลางและสีเหลืองเป็นสีที่มีน้ำหนักอ่อนสุดนั่นเองค่ะ
ครับ อ่านี่คือน้ำหนักของสีนี้นะครับส่วนของครูอาร์ตก็จะเลือกสีเหลืองครับ
อ่า อ่าใช่แล้วค่ะ
อ่า สีเขียวอ่อน แล้วก็สีเขียวเข้มครับ
อ่าก็ได้เป็นสีที่มีสามค่าน้ำหนักเหมือนกันเลยใช่ไหมคะคุณอาร์ตอ่าเราก็จะเริ่มจากการระบายไปทีละช่องก่อนค่ะคุณอาร์ตระบายแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะระบายให้เต็มช่องแค่นั้นเองค่ะคุณอาร์ต
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าเรามาเริ่มกันดีกว่าครับคุณตูน
อ่าค่ะอย่างสีส้มแดงของตูนนะคะคุณตูนก็เอาระบายในช่องแรกเลยค่ะ
อ่ะ ครูอาร์ตก็จะเริ่มจากสีที่เข้มก่อนใช่ไหมครับ
อ่าเริ่มจากสีที่เข้มหรือว่าสีที่อ่อนก่อนก็ได้ค่ะคุณอาร์ต
สีเขียวเข้ม
ระบายไปในช่องเลย
อ่ะ ระบายไปในทิศทางเดียวกันก็ได้ครับงานของเราก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นครับ
อ่าใช่แล้วค่ะหรือว่าจะระบายตรงส่วนของกรอบก่อนก็ได้ถ้าเกิดว่าใครกลัวออกนอกกรอบ
เป็นการกั้นขอบไว้ก่อนใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะ
นักเรียนปลายทางลองฝึกทำกันได้นะครับ เป็นการฝึกการใช้สมาธิอย่างหนึ่งนะครับทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นครับค่อยๆระบายไปเรื่อยๆจนเต็มช่องครับ
ใช่แล้วค่ะ ระบายจนเต็มช่องใช่ไหมคะพอเต็มช่องแล้วเราก็จะเปลี่ยนสีค่ะครูอาร์ตแต่ว่าสีถัดไปที่เราจะระบายต้องมีน้ำหนักที่ไล่ตามกันมาค่ะครูอาร์ตอย่างครูตูนเริ่มระบายจากสีเข้มก่อนใช่ไหมคะช่องถัดไปก็จะเป็นสีกลางนั่นเองค่ะครูอาร์ต
สีเข้มแล้วก็สีกลางครับ หรือสีที่อ่อนลงมาจากช่องแรกครับ
นอกจากเราจะไล่สีหลายๆจากสีหลายๆสีแล้วเรายังไล่น้ำหนักสีจากสีเดียวได้ด้วยใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับหากนักเรียนปลายทางที่มีสีจำนวนจำกัดนะครับไม่ได้มีสีเยอะแบบครูตูนกับครูอาร์ตนักเรียนก็สามารถที่จะใช้สีเพียงสีเดียวแล้วก็ไล่ค่าน้ำหนักได้เช่นเดียวกันครับโดยวิธีการไล่ค่าน้ำหนักนักเรียนต้องรู้จักการผ่อนมือนะครับให้หนักให้เบานะครับถ้านักเรียนผ่อนน้ำหนักมือเบาๆนะครับสีมันก็จะอ่อนลงครับแต่ถ้านักเรียนระบายซ้ำๆไปเรื่อยๆสีมันก็จะเข้มขึ้นครับกลายเป็นค่าน้ำหนักได้เช่นเดียวกันครับ
ถูกต้องแล้วค่ะสามารถไล่ค่าน้ำหนักจากสีเดียวได้เหมือนกันแต่วันนี้เดี๋ยวครูตูนจะมาสาธิตการไล่สีจาก สีหลายๆสีดูใช่ไหมคะครูอาร์ตจากสีใกล้เคียงนั่นเอง
ครับ
ระบายสีเข้มสีกลางแล้วก็มาสีอ่อนค่ะ ระบายครบทั้งสามช่องแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เด็กๆจะเห็นว่า มันยังแบ่งกันเป็นช่องอยู่ทีนี้ ช่องถัดไป จะเห็นว่ามันไม่มีเส้นแบ่งช่องและครูตูนจะนำมาระบายให้สีเนี่ยกลืนเหมือนเป็นสีเดียวกันค่ะไล่ค่าน้ำหนัก
ครับ
จากเข้มไปอ่อนนั่นเองค่ะ
ก็คือระบายเหมือนเดิมใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะระบายไปเหมือนเดิมเลยค่ะแต่ว่าเทคนิคนิดนึงค่ะครูอาร์ต
ครับ
ที่นำมาฝากกันวันนี้ก็คือครูตูนเนี่ยจะ ระบายให้มีน้ำหนักอ่อนลงค่ะครูอาร์ตโดยที่ระบายให้เกินมาในส่วนที่เป็นสีอีกสีหนึ่งด้วยค่ะ
อ๋อก็คือเราจะต้องระบายเข้มก่อนแล้วก็ผ่อนน้ำหนักมือให้เบาลงใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะครูอาร์ต
อ่าเป็นการฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือด้วยนะครับนักเรียน ค่อยๆฝึกครับ
ถ้าเด็กๆฟังแล้วยังไม่เข้าใจเนี่ยลองสังเกตตอนที่ครูตูนแล้วก็ครูอาร์ตระบายได้เลยนะคะ
ใช่ครับ เด็กๆฝึกการใช้ข้อมือนะครับตวัดมือบนซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกในการระบายสีครับ ใช้ข้อมือนะครับ
อ่า เราก็จะได้น้ำหนัก เข้มอ่ะถ้าอย่างเมื่อกี้ครูอาร์ตบอกว่าเราสามารถใช้สีเดียวได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าก็จะได้เป็นน้ำหนักเข้มแล้วก็ไล่มาอ่อนแบบนี้ค่ะ
อ่านะครับ
อ่าเสร็จแล้วนะคะให้มีพื้นที่ของสีเนี่ยเกินเกินมาในส่วนของสีอื่นด้วยนะคะครูตูนก็เอาสีขั้นที่สองค่ะครูอาร์ตระบายทับกันไปเลยค่ะ
ครับ
อ่าให้มันมีส่วนที่มันทับซ้อนกันอยู่นั่นเองค่ะครูอาร์ต จะทำให้สีของเราเนี่ยดูกลมกลืนนะกลายเป็นสีเดียวกันนั่นเองหรือเรียกอีกวิธีเรียกว่าการเกลี่ยสีใช่ไหมคะครูอาร์ต
อืม ใช่ครับ
วิธีนี้เขาเรียกว่าการเกลี่ยสี
การเกลี่ยสีก็คือ การระบายทับซ้อนกันแล้วก็เกลี่ยให้สีมันอ่า smooth หรือว่าราบเรียบครับคุณตูน
อ่าใช่แล้วค่ะ สามารถระบายทับกันหรือว่าเอามาผสมกันก็ได้นะคะเพื่อให้สีเนี่ยดู เข้ากันนะดูเป็นสีเดียวกันไม่แบ่งเป็นชั้นๆนั่นเองค่ะ
ครับ
ทำแบบนี้จนถึง สี อ่อนที่สุดเลยค่ะ
นักเรียนปลายทางคนไหนที่ยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเราต้องค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆครับรบกวนคุณครูปลายทางนะครับช่วยเดินไปดูนักเรียนที่ไม่สามารถไล่สีได้นะครับนักเรียนสามารถยกมือบอกคุณครูปลายทางได้เลยครับ
อ่า ใช่ค่ะเราจะฝึกไปเรื่อยๆใช่ไหมคะอย่างที่วันนี้ครูตูนให้เด็กๆตีช่องไว้หลายช่องเลยค่ะตีตารางไว้หลายช่องเลยเพื่อ
ใช่ครับไม่มี
จะได้ฝึกการระบายสีไล่สีได้หลายๆสีเลยค่ะ พอเสร็จไปหนึ่งชุดแล้วใช่ไหมครูอาร์ตก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นสีอื่นๆจับคู่สีอื่นๆได้อีกค่ะเดี๋ยวคุณจะลองระบายให้ดูอีกหนึ่งสีนะคะ ใช้เป็นสี ฟ้าแล้วกันค่ะครูอาร์ตเมื่อกี้ครูอาร์ตบอกว่าสีฟ้าใช่ไหมคะก็จะใกล้เคียงกับสีน้ำเงินใช่ไหมคะครูอาร์ตกับสีฟ้าอ่อนนั่นเอง
ใช่ครับ
ทำวิธีเดียวกันเลยค่ะ
ครับของครูจะใช้โทนสีม่วงครับ ก็มีม่วงเข้มครับสีม่วงอ่อนแล้วก็สีชมพูครับ
เด็กๆสามารถเลือกสีได้เลยนะคะลอง เลือกจาก การใช้สีใกล้เคียงใช่ไหมคะครูอาร์ต เลือกสีที่ตัวเองชอบนะคะแล้วก็หาสีใกล้เคียงของสีนั้นๆมาก็ได้ค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนที่ครูตูนกับครูอาร์ตทำให้ดู ในชุดแรกเลย ระบายเป็นช่องไปก่อน
ขั้นตอนแรกก็คือให้นักเรียนเลือกสีมาสามสีครับที่มีค่าน้ำหนักใกล้เคียงกันนะครับจากนั้นก็ระบายไปตามช่องเลยนะครับ
ที่ระบายให้ระบายเป็นช่องไปก่อนนะคะเพื่อเราจะได้ทราบน้ำหนักของสีค่ะครูอาร์ตว่าสีไหนมีน้ำหนักเข้มสีไหนมีน้ำหนักกลางและสีไหนมีน้ำหนักอ่อนที่สุดนั่นเองค่ะ
ใช่ครับหากนักเรียนไม่มั่นใจว่าสีไหนเข้มกว่านะครับก็ให้นักเรียนลองระบายไปในกระดาษที่ไม่ใช้แล้วก็ได้นะครับแล้วก็เปรียบเทียบดูว่าสีไหนเข้มกว่าแล้วก็สีไหนอ่อนกว่าครับ
ใช่แล้วค่ะ อพอระบายแบ่งเป็นช่องเสร็จแล้วนะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะนำมาระบายไล่สีนะคะให้มันกลืนกันนั่นเองค่ะ แต่ว่าอย่าลืมระบายให้มีส่วนที่เกินไปในพื้นที่สีอื่นๆด้วยนะคะ ขณะนี้ใครที่กำลังชมการสาธิตของครูตูนอยู่นะคะ สามารถ ทำตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆไปทางเตรียมอุปกรณ์ตีช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้สมาธินิดนึงใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะครูอาร์ต
อ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจทำนะครับ ไม่วอกแวกแล้วก็ไม่เล่นกับคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นงานของนักเรียนก็จะไม่เสร็จสมบูรณ์แล้วก็อาจจะเลอะสกปรกได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ต้องใช้สติแล้วก็สมาธินิดนึงนะครับนักเรียน
ก็จะได้เป็นประมาณนี้นั่นเองค่ะผลงานที่ออกมานะคะ เป็นการฝึกการไล่สีนั่นเองค่ะครูอาร์ตเดี๋ยวครูตูนมีตัวอย่างนะคะ ถ้าเราฝึกไปจนครบทุกช่องแล้วนะคะครูอาร์ตเราก็จะได้
ครับ
ผลงานออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ เป็นการฝึกการไล่น้ำหนักสีนะคะ เลือกค่าน้ำหนักมาก่อนใช่ไหมครูอาร์ต
ครับ
เลือกค่าน้ำหนักมาก่อนแล้วก็มาระบายเกลี่ยสีให้เข้ากันนั่นเองค่ะ คุณขอเปลี่ยนฝั่งแป๊บหนึ่งค่ะครูอาร์ต เลือกค่าน้ำหนักแล้วก็ระบายไล่สีแบบนี้นะคะ ฝึก ฝึกเยอะๆยิ่งเราฝึกเยอะๆเราก็จะยิ่งทำได้ดีขึ้นใช่ไหมคะครูอาร์ต
ใช่ครับถ้านักเรียนอยากได้ภาพผลงานที่สวยๆแบบนี้นะครับก็ตั้งใจแล้วก็ค่อยๆฝึกพยายามไปเรื่อยๆนะครับรับรองว่าต้องได้ผลงานที่สวย อาจจะสวยมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับหากนักเรียนตั้งใจอย่างมากครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวคุณตูนก็นอกจากเราฝึกแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอาจจะอยากทราบว่าฝึกแบบนี้แล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครูอาร์ตครูตูนมีตัวอย่างมาให้ดูค่ะ
ครับ
อย่างอันนี้เราลองนำมาระบายใส่ในรูปร่างวงกลมค่ะครูอาร์ตในรูปร่างวงกลมแบบนี้นะคะระบายจากสีเข้มไปสีอ่อนอันนี้จะเป็นตัวอย่างการไล่น้ำหนักจากสีเดียวใช่ไหมคะครูอาร์ต
ครับ ครับผม
เราก็จะได้เป็นทรงกลมแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อืมไม่น่าเชื่อว่าใช้สีเพียงสีเดียวนะครับครูตูน
ใช่แล้วค่ะ
ต้องรู้จักการฝึกน้ำหนักมือใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังสามารถ นำเอาไปทำเป็นผลงานนะอย่างเช่นการ
อืม
ระบาย
ครับ
สีภาพต่างๆนะคะอย่างส้มของคุณตูนเนี่ยก็มีสีไล่ตั้งแต่น้ำหนักเข้มกลางอ่อนไปเลยค่ะใช้การไล่สีแบบเมื่อกี้เลยแบบที่เราฝึกเมื่อกี้เอาไปประยุกต์ใช้ได้นั่นเองค่ะ
ครับ
เป็นไงกันบ้างครับ ทำได้ไหมเอ่ยนะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามของครูนะครับ สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนแน่นอนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กันนะครับ ว่าวันนี้เราได้อะไรกันบ้างนะครับ จากกิจกรรมในวันนี้นะครับ เราจะสรุปได้ว่าเราสามารถพบเจอสีนะครับ ได้ทั้งในธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม แล้วก็ งานทัศนศิลป์นะครับ ซึ่งสีเนี่ยมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของมนุษย์นะครับ ทำให้ สามารถนำมาใช้นะครับ สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ให้เกิดความสวยงามนะครับ และสามารถสื่อสารความหมายอารมณ์ความรู้สึกของ ผู้ประดิษฐ์หรือว่าผู้สร้างงานทัศนศิลป์ชิ้นนั้นขึ้นมาสื่อให้เห็น ถึงความรู้สึกของเขาในขณะนั้นนะครับ เพื่อที่คนที่มาดูหรือมารับชมนะครับ ก็จะได้เข้าใจความรู้สึกของชิ้นงานหรือว่าความรู้สึกของศิลปิน ในขณะที่สร้างสรรค์ผลงานนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องสีนะครับ ครั้งหน้าครูจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาสอนให้นักเรียน เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ